ซึ่งแม่น้ำคงคาเนี่ยก็มีตำนานเล่ากันอีกว่าเป็นแม่น้ำแห่งสวรรค์ที่มีจุดประสงค์คือการส่งลงมาจากสวรรค์เนี่ยเพื่อชำระบาปให้มนุษย์แล้วก็ช่วยให้มนุษย์เนี่ยหลุดพ้นไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป ซึ่งพระศิวะเนี่ยก็จะเป็นผู้ที่คอยแบกแม่น้ำคงคาไว้บนผมของท่าน ก่อนที่จะปล่อยให้มันไหลลงมาจากผมแล้วก็มายังโลกอย่างช้าๆเพราะว่าถ้าปล่อยแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์สายนี้ไหลลงมาตรงๆเนี่ย อาจจะทำให้โลกแตกได้เลยเพราะความรุนแรงของสายน้ำแห่งสวรรค์สายนี้ก็เลยต้องเอาผมเนี่ยไปรองไว้แล้วก็ให้หยดลงมาจากผมซึ่งแม่น้ำคงคาในปัจจุบันเนี่ยเขาบอกว่าคือแม่น้ำที่ไหลลงมาจากผมของพระศิวะนั่นเองก็เลยเป็นแม่น้ำที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆที่ชาวฮินดูเขาเชื่อว่า ถ้าได้มาอาบน้ำที่แม่น้ำคงคาเนี่ยจะล้างบาปที่สะสมมาทั้งชีวิตได้เลย ก็เลยทำให้คนในศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ยก็เลยพากันเดินทางมาชำระบาปกันตรงเนี้ยหลายร้อยหลายพันปีมาแล้ว จนถึงปัจจุบันเลย คนที่ใกล้ตายหรือว่าครอบครัวของคนที่ใกล้จะตายเนี่ยเขาก็เลยพยายามกัน หาทางจะมาตายที่แม่น้ำคงคาในเมืองพาราณสีเนี่ยแล้วด้วยความที่มีคนตายเยอะเนี่ย ก็เลยมีสถานที่เผาศพศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกว่ามณีกรนิกาคาตซึ่งเป็นสถานที่เผาศพข้างแม่น้ำโดยที่นั่นเนี่ยก็จะมีการเผาศพอยู่ตลอดทั้งวันทั้งคืนไม่มีวันหยุดเลยเพราะว่าคนต่อคิวกันเยอะมากว่าจะต้องพาญาติพาครอบครัวมาเผาศพกันที่นี่เมืองนี้ก็เลยกลายเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆที่ชาวพราหมณ์ฮินดูเนี่ยเขาเชื่อกันเพราะเป็นเมืองของพระศิวะนั่นเอง